Come, come people, come ตำเมี่ยง together ตำเมี่ยงเป็นตำลำข่า galangal ใส่ตะไคร้ lemongrass แล้วก็ใส่บักเมานำนี่บักเมา เคยกินอยู่บ่ครับ บักเมา ภาษาอังกฤษบ่รู้ว่าแม่นหยัง ก็น่าจะเป็น mulberries เว้าไปทุกทีเด้อ Vegetables มีหลากหลายมื้อนี้ ผักที่แมทช์ขนาดกับการกินตำเมี่ยงนะครับ อีเลิศ บางคนก็เรียกว่าชะพลูนะ ที่ลอนดอนเขาเอิ้นว่า wild beetle หรือว่าบางคนจะเรียกว่าอีเลิศก็ได้นะ แต่ว่าบ่แม่นว่าเลิศก็คือ great นะ great vegetables บ่แม่นเด้อ กระถินอ่อน acacia อันนี้ก็เข้ากันกับเมี่ยงครับ ขออนุญาตใช้ไม้แฮนนะครับ ใบบักยม นี่ เป็นตับจังซี่เลย Do you see fish ราไหม เป็นตัวเลย Some more fruit. ผักชี non vegetable ว่าซั่น บ่แม่นหรอก coriander บ่แม่น non vegetable เด้อ อันนี้บ่รู้สิเข้ากันบ่ มันคือผักที่มีในตู้เย็น ผักชีกับตำเมี่ยงบ่เข้ากัน อย่าหาเฮ็ด ถั่วพู wings beans บ่แม่นว่าอันพู เพิ่นว่า mountain เพิ่นว่า mountain bean บ่แม่นนะสู เข้ากัน บักสีดา บักสีดาเต็มต้น guava เข้ากัน คำโตรวมผักอีเลิศ ยม ถิน ผักชีขอโหวตออกเนาะ พลู ส้ม บักสีดาเต็มต้น คำใหญ่ๆ อันนี้ เมี่ยง โอ้ย ได้บ่เนาะ Very good.